สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอลีฟท์ สายมันคลิปนี้อยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับ เอาเรามาดูคู่เช้งกันหน่อย เดี๋ยวได้ชมภาพกีฬามันๆแน่นอน น่าจะขี่เล่นกันนะครับ จับเล่นกันเพราะว่าจะเป็นของค่ายเดียวกันน่าจะเป็นของเรือนทองการช่างนะครับทั้งสองลำเลย รถเยอะมากนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าโอ้โหใครไม่มางานนี้พลาดนะครับ น่าจะวอร์มเครื่องครับท่านผู้ชม มีรถย่ำนาด้วยนะเขาเรียกรถอะไร ภาษาอีสานเขาเรียก รถไถอ่ะรถไถนาเดินตามนะครับ ตามภาษากลางเขาเรียกรถกระแทะนะครับ มาเดี่ยวครับงานนี้เรือนทองน่าจะลองรถหน่อย แต่ละคันสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลย อ่ะมาชมกันต่อครับ วรพจน์การช่าง เคลื่อนตัวออกมาแล้วครับงานนี้ เฮ้ย ว่างเลยเดียว สุดๆทางนั้นเลยครับงานนี้ โอ้โห ลั่น บางเลนเลยครับ แม่สุดจัดกันเลยทีเดียวครับผมบอกเลยงานนี้โอ้โห เยอะจริงๆนะครับรถตีดินโอ้โห สวยงามสุดจัดเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหผมบอกได้เลยว่าโอ้โหงานนี้ไม่มาพลาดแน่นอนนะครับ โอ้โห สะเทือนแผ่นดินเลยครับงานนี้โอ้โหสุดจัดเลยทีเดียวนะครับอำเภอไอจังหวัดนครปฐมโอ้โหถือว่าสุดจัดเลยนะครับ นี่เป็นไงคู่นี้ เจอกันเล่นๆนะครับผมบอกเลย นี่เป็นไงล่ะโอ้โหนึกว่าจะถอยหลังมาซะแล้ว <laughs> เรือนทองครับเมื่อกี้นี่ถอยหลังเดินเลย เดี๋ยวมาดูวรพจน์การช่างกันครับคันนี้ ทีมงานเยอะเหลือเกิน งานนี้สะเทือนบางเลนแน่นอนครับ สะเทือนแผ่นดินแน่นอน โอ้โห แต่ละคันแต่งจัดเต็มเลยครับจัดหนักจัดเต็มสีสันนี่โอ้โหสวยงามเลยทีเดียว นะผมยืนอยู่ใกล้ๆนะครับโอ้โหรถผ่านแต่ละทีโอ้โหแผ่นดิน สั่นไปหมดเลยอ่ะ ถือว่าเป็นงานใหญ่งานระดับประเทศเลยนะครับ โอ้โห เอามาดูคันนี้กันหน่อยครับ เรือนทองการช่าง มานิ่มๆเลย โอ้โห ถือว่าสุดจัดเลยทีเดียวครับงานนี้โอ้โห ลงหางด้วย โอ้โหภาพกีฬามันๆครับเมื่อกี้นี้ออกวอร์มเครื่องกันหน่อย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แปลงานของเขาประมาณช่วงบ่ายสองเขาจะแปลภาษากันนะครับ น่าจะเป็นแปลเป็นร9นะครับ แต่ละคันสุดจัดเลยทีเดียววรพจน์การช่างนะครับศิษย์พ่อเสือ สวยๆเลยครับงานนี้โอ้โห ยังมีรถที่กำลังยังมาไม่ถึงอยู่นะครับก็มาเรื่อยๆอยู่ ตอนนี้รถวอร์มเครื่องเยอะมาก ไม่รู้จะถ่ายคันไหนก่อน นะครับ มีทั้งตัวใหญ่ตัวกลางตัวเล็กนะครับรถตีดิน มีหลายขนาดไซส์มากเลย นี่ เทสตีดินหน่อย ปรับหน้าดินให้เรียบหน่อยนะครับ วอร์มเครื่องไปก่อนครับตอนนี้ป๋าหน่วย ปู่ป๋าหน่วยนะครับปู่นี้ สุดทุกลำครับ แรงทุกค่าย